กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องอโลเทสนะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนท่านหนึ่งคอมเมนต์มาอยากรู้วิธีการเพิ่มขนาดท่านชายเพิ่มความมั่นใจเพื่อนท่านนี้ก็เป็นนะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำขาประจำที่เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยความคิดเห็นกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันดังนั้นนะผมก็จะรวบรวมวิธีการทั้งหมดทั้งมวลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้เผื่อใครอยากจะทำเพิ่มความมั่นใจในความเป็นชายก็ว่ากันไปนะครับทีนี้นะครับการเพิ่มขนาดท่านชายในเรือนจำเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีมีทั้งแบบชั่วคราวมีทั้งแบบถาวรแก้ไขได้แก้ไขไม่ได้ก็ฟังเอาแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกทำแบบไหนอันดับแรกที่ผมจะนำเสนอนั่นก็คือการฝังมุกนะครับในสมัยก่อนนะครับเขาจะใช้ก้นขวดในการทำเป็นมุกแต่ต้องระวังนะครับก้นขวดเนี่ยคนทำดีก็ดีคนทำไม่ดีมันจะมีรอยร้าวเล็กๆเวลาฝังไปแล้วถ้ามันเกิดแตกเกิดบิ่นอันนี้คืองานหยาบเลยนะครับต้องเอาออกแล้วบางทีนะครับเศษขวดมันไปขูดกับข้างในมันก็เกิดการอักเสบข้างในนะครับในเรือนจำนะครับการเข้าถึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับการรักษาหรือว่านะครับเรื่องเกี่ยวกับสุขลักษณะมันไม่ค่อยดีเหมือนข้างนอกดังนั้นถ้าอวัยวะเพศเราอักเสบข้างในนะครับเรียบร้อยเลยครับเป็นหนองนะครับต้องเอาผ้าพันแผลมาพันหนองไหลเยิ้มลักษณะแบบนี้ก็มีให้เห็นดังนั้นปัจจุบันนี้นะครับเขาก็เลย up level นะครับจากการใช้ก้นขวดมาเป็นใช้ลูกกลิ้งนะครับที่อยู่บริเวณหัวพิมพ์เสนน้ำอันนี้จะมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็นะครับไม่มีรอยแตกรอยบิ่นนะครับมันกลมมาโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าเขาใช้ด้ามแปรงเหลานะครับให้แหลมเพื่อแทงมุกอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันอาจจะเป็นวิธีการเดิมๆหรืออาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วก็ได้เนื่องจากว่าเวลาเราเหลาด้ามแปรงไปเก็บไว้มันจะเกมนะครับเกี่ยวกับสิ่งของต้องห้ามของแหลมคมเวลาเจ้าหน้าที่จู่โจมเขาไม่ได้ตีด้ามแปรงเป็นอุปกรณ์แทงมุกนะครับเขาตีเป็นอาวุธ ดังนั้นนะครับส่วนมากแล้วในเรือนจำเนี่ยเขาจะใช้ชุนในการที่จะแทงมุกชุนคืออะไรครับชุนก็คืออุปกรณ์สารแหสารอวนซึ่งมันจะมีปลายแหลมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปเหลาเพิ่มและมันไม่จำเป็นต้องมาหวาดระแวงเจ้าหน้าที่โดยปกติแล้วนะครับในเรือนจำมันจะมีกองงานสารแหสารอวนก็เอาเม็ดมุกนะครับไปแทงนะครับหลังกองงานไปแอบแทงกันในระหว่างที่ทำงานในกองงานสารแหสารอวนได้แบบชิวๆได้แบบสบายๆลักษณะการฝังก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับบางคนฝังเป็นแบบเม็ดมะละเลยก็มีนะครับนะรอบตัวเลยนะบางคนนะครับ 20-30 เม็ดผมเคยเห็นนะครับแต่เป็นเม็ดเล็กๆนะครับเป็นตะปุ่มตะป่ำทั่วเลยหรือบางคนนะครับก็อาจจะฝังเป็นลักษณะของตากบนะข้างๆใหญ่ๆเลย2อันนะบางคนนะครับทำเป็นลักษณะคล้ายๆแคปซูลนะหมุนติ้วติ้วติ้วเหมือนลูกข่างลักษณะแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับที่จะเลือกออกแบบดีไซน์นะครับอวัยวะเพศของตัวเองทีนี้ข้อดีของการฝังมุกก็คือนะครับมันสามารถเอาออกได้ทันทีเนื่องจากว่าถ้าหากเราเบื่อหรือว่าแฟนเรานะครับไม่พอใจไม่ชอบใจเราสามารถเดินไปคลินิกไหนก็ได้นะครับบอกเขาว่ามาผ่ามุกออกหมอก็จะทำการผ่าให้เรานะครับเหมือนกับผ่าฝีหรือว่านะครับเหมือนกับการผ่าตัดทั่วๆไปผ่าตัดเล็กนะครับมันไม่ได้ใช้อุปกรณ์มากมายหรือบางคนนะครับถ้าใจเด็ดหรือว่าใจแข็งพอนะครับก็ดึงหนังให้ตึงนะครับแล้วบริเวณที่เป็นเม็ดมุกมันจะปูดขึ้นมาเขาก็จะใช้ปลายมีดโกนนี่แหละกดลงไปเบาๆพอหนังนะครับโดนปลายมีดโกนไปปุ๊บมันก็จะปิออกแล้วเม็ดมุกก็จะเด้งออกมาปึ๋งแค่นั้นจบนะครับเพราะว่าแผลที่เกิดจากการผ่ามุกออกเนี่ยเขาไม่เย็บหรือแม้แต่แผลที่เกิดจากการฝังมุกเองเขาก็ไม่เย็บนะครับใช้แค่ยาทาแผลสดทาแค่นั้นเองนะครับหายาแก้อักเสบกินวัน2วันก็หายแล้วสำหรับมุกมันแก้ไขง่ายใส่ง่ายถอดง่ายต่อมาที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือนะครับการผ่าเบนซ์ถือว่าเป็นอีก step หนึ่งของการโมดิฟายขนาดท่านชายนะครับสำหรับการผ่าเบนซ์นะครับอุปกรณ์ในเรือนจำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับแต่เขาก็ทุลักทุเลทำจนได้นะครับวิธีการก็คือนะครับเขาจะไปเอาใบมีดโกนมานะครับใบมีดโกนที่ว่านี้ในเรือนจำมันไม่มีขายนะครับแบบด้ามเขียวๆที่ถอดใบได้มันจะเป็นใบมีดโกนแบบมีด้ามมีแค่นะครับขอบใบมันโผล่ออกมานิดหน่อยนะครับถ้าเราเคยบวชเป็นพระเราจะรู้นะครับใบมีดโกนที่พระใช้โกนหัวนั่นเองครับแต่วิธีการของเขาก็คือนะครับเขาจะทุบพลาสติกออกแล้วมันจะเหลือแค่ใบล้วนๆเป็นใบบางๆเล็กๆเลยนะครับนะหรือบางคนอาจจะมีเส้นมีสายนะครับได้ใบมีดผ่าตัดมาจากแดนพยาบาลอันนี้ก็แล้วแต่แต่โดยปกติทั่วไปแล้วเขาก็จะใช้ใบมีดโกนนะครับทีนี้การผ่าเบนซ์มันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับมันต้องเป็นคนที่มีความรู้ความชำนาญอยู่พอสมควรเนื่องจากว่านะครับมันต้องกรีดบริเวณหนังปลายอวัยวะทีนี้การกรีดนะครับเรากรีดลึกบานมากเรากรีดน้อยบานน้อยนี่คือหลักการของการกรีดกรีดลงไปนะครับถ้ากรีดลึกจัดๆเขาก็จะเย็บประมาณ 3-4 เข็มถ้ากรีดน้อยๆอาจจะเย็บแค่เข็มหนึ่ง2เข็มนะครับนะอยากบานแค่ไหนก็กรีดลึกแค่นั้นนะครับมันจะบานตามการกรีดหลังจากกรีดเสร็จเขาก็นะครับใช้อุปกรณ์ในการเย็บแผลเนี่ยเย็บแล้วก็นะครับมัดแบบการผ่าตัดทั่วๆไปเลยรอจนกว่าแผลแห้งเขาก็มาตัดไหมออกนี่คือวิธีการง่ายๆนะครับการผ่าเบนซ์มันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับนะอาจจะผ่าเป็น ลักษณะ3แฉก4แฉกที่เราเรียกว่าผ่าเบนซ์ผ่าโฟกแต่มันจะมีขั้นสุดกว่านั้นก็คือผ่า2แฉกผมเคยเห็นเขาเรียกว่าปากเป็ดเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินผมเคยเห็นคนนึงนะครับเขาผ่าแล้วกรีดลึกมากนะครับนะมันก็จะกลายเป็นเหมือนปากเป็ดเพื่อนๆจินตนาการเอานะครับว่าปากเป็ดมันเป็นยังไงก็คือนะครับมันจะบานข้างบนข้างล่างอ้าออกทีนี้ลองนึกนะครับเวลานะครับถอนออกมานะครับปากเนี่ยมันก็จะคูดกับผนังมดลูกแล้วมันก็จะงับนะครับมันก็จะไปหนีบเอาเนื้อนะครับนะเขาบอกว่านี่คือสุดยอดของการผ่าเบนซ์ก็คือการผ่าแบบปากเป็ดนะใครจะผ่าก็ลองผ่าในลักษณะนี้ดูแฮะพูดเล่นนะครับนะแต่เขาบอกว่ามันโหดจริงๆนะครับผ่าแบบปากเป็ดคือถ้า3แฉก4แฉกเนี่ยด้วยลักษณะของแฉกที่มันเล็กนะครับนะมันอาจจะนะครับไปขูดน้อยแต่อันนี้คือเวลามันผ่าเป็นแค่2แฉกหรือว่าเป็นปากเป็ดเนี่ยมันจะบานเปิดบนเปิดล่างนะครับเพื่อนๆก็จินตนาการเอาเองแล้วกันนะครับผมเคยเห็นผมก็รู้สึกหลอนเหมือนกันนะครับเหมือนกำลังจะอ้าปากกินอะไรสักอย่างประมาณนั้นเลยนะครับนะการผ่าเบนซ์นะครับโดยทั่วๆไปนะครับเขาไม่มียาชาฉีดนะครับในเรือนจำเขาเล่นกันสดๆนะครับกินแค่ยาแก้อักเสบกับทายานะครับที่ใช้ทาแผลสดเท่านั้นเองนะครับยาฆ่าเชื้อยาอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ไม่มียาชงยาชาทีนี้นะครับการผ่าเบนซ์เนี่ยมันจะมี step ขั้นสูงไปกว่านั้นอีกนิดนึงนั่นก็คือการฉีดยกดอกเวลาเราผ่านะครับถ้าเราไม่ฉีดเนี่ยมันก็จะเป็นแค่หนังตึงๆลักษณะเวลามันแข็งตัวนะครับหนังมันก็จะบานออกตามการผ่านะผ่ามากบานมากผ่าน้อยบานน้อยแต่ถ้าเราฉีดยกดอกนะครับนะบริเวณที่มันเป็นดอกหรือว่าที่บานออกเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยนะครับสารที่เราฉีดเข้าไปไม่ว่าจะเป็นนะครับน้ำมันมะกอกก็ดีหรือว่าขี้ผึ้งยูนิซันก็ดีนะครับเวลาฉีดไปปุ๊บดอกมันจะเต็มนะครับนะทีนี้ล่ะครับไส้กรอกนะครับอันละ5 บาทที่เราเคยเห็นตามตลาดนะครับยังอายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนังมันเต็มไปด้วยน้ำมันมะกอกเต็มไปด้วยขี้ผึ้งยูนิซันแล้วดอกมันก็จะเป่งมันก็จะบานนะครับนะโอ้โหบอกเลยนะครับว่าถ้าใครโดนไปนะครับขี้ไม่แตกผมจะแจกไมโลเพราะลักษณะของมันนะครับจะเป็นดอกบานอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากว่าเขาฉีดนะแต่ถ้าไม่ได้ฉีดเนี่ยเวลาอวัยวะเพศเราเหี่ยวดอกมันก็เหี่ยวตามแต่ถ้าฉีดเมื่อไหร่ครับพร้อมเสมอเพราะดอกมันจะบานรอต้อนรับนะครับสำหรับผู้ที่พลาดมาเป็นเหยื่อนี่ก็คือการผ่านะครับนะทีนี้การผ่าเนี่ยเวลาเขาแก้ไขมันสามารถแก้ไขได้นะครับนะเขาก็แค่ไปขีบบริเวณที่ผ่าออกมันก็จะกลายเป็นเหมือนคนอิสลามที่ถูกขีบหนังบริเวณตรงปลายออกหัวมันก็จะบานอยู่ตลอดการผ่าเนี่ยมันยังพอแก้ไขได้นะครับนะเหมือนกับการฝังมุกการผ่าอาจจะต้องสูญเสียเนื้อบางส่วนบริเวณปลายอวัยวะออกไป แต่รูปร่างลักษณะหรือว่านะครับโครงสร้างมันก็ยังคืออวัยวะเพศชายอยู่นะครับต่อมาที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือการฉีดสำหรับการฉีดนะครับผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำเลยนะครับนะถามว่าทำไมเพราะว่าการฉีดจริงอยู่นะครับมันสามารถเพิ่มขนาดผิดหูผิดตาหรือว่าเห็นผลทันใจเลยนะครับนะฉีดปุ๊บใหญ่ปั๊บแต่ว่าอะไรครับมันแก้ไขยากแล้วถ้ามันเกิดผิดพลาดมานะครับเกิดอักเสบเกิดเน่าสิ่งที่ตามมาก็คือค่ารักษาที่สูงมากนะครับก่อนที่จะไปฟังวิธีการผมบอกเลยนะครับถ้าเราจะเอาสารแปลกปลอมที่เข้าไปอยู่ในอวัยวะเพศเราออกต้องใช้เงินหลายหมื่นนะครับทำหลักร้อยรักษาหลักหมื่นนี่คือสโลแกนของการฉีดและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับนะเวลามันผิดพลาดถึงขนาดต้องเน่าเนี่ยบางคนต้องตัดทิ้งเลยมันไม่เหมือนการผ่าเบนซ์หรือว่าฝังมุกที่เวลาเราแก้ไขมันก็ยังคงเป็นลักษณะของอวัยวะเพศชายอยู่นั่นเองทีนี้สำหรับการฉีดนะเพื่อนๆอยากฟังผมก็จะเล่าให้ฟังการฉีดเนี่ยอุปกรณ์มันง่ายมากครับใช้แค่เข็มฉีดยาแล้วก็นะครับสารที่จะฉีดเข้าไปโดยปกติแล้วเขาก็จะใช้น้ำมันมะกอกกับขี้ผึ้งยูนิซัน แต่หลักๆเลยเขาใช้ขี้ผึ้งยูนิซันในสมัยก่อนขี้ผึ้งยูนิซันอาจจะหายากก็เลยใช้น้ำมันมะกอกข้อเสียของน้ำมันมะกอกก็คือมันเป็นพังผืดง่ายและมันเสียทรงง่ายกว่าขี้ผึ้งยูนิซันเนื่องจากว่ามันเป็นของเหลวนั่นเองนะครับนะใช้ไปใช้มาบางคนนะครับไหลมารวมอยู่ตรงหัวกลายเป็นเหมือนลูกตุ้มเพื่อนๆเคยกินขนมลูกตุ้มไหมครับที่เสียบไม้นะครับนะขายอยู่ตามตลาดนะครับอันละ10 บาท15 บาทนะฮะลักษณะเป็นแบบนั้นเลยนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่ามันไหลมารวมกันอยู่บริเวณปลายอวัยวะเพศนั่นเองนะครับแต่ขี้ผึ้งยูนิซันเนี่ยมันมีความหนืดกว่าดังนั้นเวลาฉีดเข้าไปมันจะอยู่ทรงรูปทรงมันจะสวยงามกว่าการฉีดแต่ละครั้งก็แล้วแต่นะครับว่าเราต้องการให้มันใหญ่มากใหญ่น้อยขนาดไหนแต่โดยรวมๆแล้วเขาจะทยอยฉีดนะทีละเล็กทีละน้อยนะครับบางคนก็ฉีดแค่ทีละ10 cc 20 cc ไล่ไปเรื่อยๆนะครับดูผลข้างเคียงก่อนการฉีดขี้ผึ้งยูนิซันนะครับเขาจะนำไปแช่ในน้ำอุ่นให้ขี้ผึ้งมันละลายตัวก่อนนะครับแล้วก็ดูดเข้าสลิงนะครับการฉีดต้องฉีดโดยผู้ชำนาญการนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถฉีดไปโดนเส้นเลือดได้นะครับคนที่เขาเคยฉีดบ่อยๆเขาก็จะรู้ว่าบริเวณไหนนะครับควรฉีดการไล่น้ำยาไล่ยังไงการปั้นนะครับให้มันมีรูปทรงสวยงามปั้นยังไงเพราะถ้าเราฉีดสุ่ม4สุ่ม5แล้วไปโดนเส้นเลือดนะครับแล้วเส้นเลือดอุดตันปุ๊บมันจะเกิดการอักเสบทันทีดังนั้นเวลาเขาฉีดเขาก็จะดึงหนังดูก่อนนะครับว่าตรงไหนมีเส้นเลือดฝอยตรงไหนมีเส้นเลือดสำคัญแล้วเขาก็จะหาช่องว่างในการฉีดไปใต้ผิวหนังเพื่อไล่น้ำยาเข้าไปเพื่ออัดน้ำยาเข้าไป แล้วก็ค่อยๆปั้นนะครับนะคลึงไปเรื่อยๆให้อวัยวะเพศนะครับมันเป็นรูปทรงที่สวยงามนี่ก็คือการฉีดนะครับแต่ผมไม่แนะนำแม้ว่ามันจะทำได้ง่ายๆยิ่งน้ำมันมะกอกแล้วด้วยนะครับไม่ต้องผสมอะไรเลยดึงสดๆออกจากขวดแล้วก็ทิ่มลงไปปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าเราเพิ่มขนาดแบบทันตาแต่ว่าผลข้างเคียงมันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับน้ำมันมะกอกและขี้ผึ้งยูนิซันเองก็ใช่ว่าจะดีหลายคนอาจจะมาคอมเมนต์บอกว่าผมฉีดมาแล้ว5ปี10ปียังไม่มีผลข้างเคียงยังใช้งานได้ปกติอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับมันแล้วแต่ว่าร่างกายของแต่ละคนว่าจะมีความทนทานมีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายเรามากน้อยขนาดไหนมันก็มีนะครับบางคนที่ฉีดมาตั้งแต่หนุ่มๆจนแก่ก็ยังไม่มีผลกระทบใดๆยังไม่เน่าไม่เปื่อยยังไม่เสียทรงนะแต่ว่าหลายคนพอพลาดมาแล้วนะครับอยู่ในเรือนจำนะครับรูปร่างบิดเบี้ยวเนื่องจากว่าเกิดพังผืดเกาะก็มีหรือบางคนนะครับเน่าจริงๆปิจริงๆนะครับหนองกินปรากฏว่าไปหาหมอหมอทำการขูดออกนะครับเหลือแต่แกนต้องนั่งนิ่งๆนะครับเดินไม่ได้ขยับตัวก็ไม่ได้นะครับมีผ้าพันแผลพันไว้ตรงกระเจียวนะครับนะขยับตัวทีก็โอยทีนะครับรักษาตัวกันยาวๆนะครับใช้งานแทบจะไม่ได้เลยนะครับสำหรับการฉีดก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องวัดดวงกันพอสมควรนะครับฉีดดีก็ดีไปฉีดไม่ดีอาจจะไม่เหลืออะไรไว้ใช้งานเลยและวิธีการสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นั่นก็คือน้ำมันจิ้งเหลนในตำนานนั่นเองนะครับหลายคนฟังอาจจะขำกากเฮ้ยน้ำมันจิ้งเหลนมายังไงนะครับนะการใช้น้ำมันถูนวดความจริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันจิ้งเหลนนะครับอาจจะเป็นน้ำมันลักษณะของน้ำมันมะพร้าวหรือนะครับครีมบางตัวที่ใช้ถูนวดนะครับบริเวณอวัยวะก็ได้นะครับแต่หลักการนะครับสำคัญของมันก็คือการที่เราบีบนวดหรือว่าคลึงบริเวณอวัยวะเพศเราบ่อยๆนะครับมันจะทำให้ระบบสูบฉีดเลือดนะครับหรือว่าสูบฉีดโลหิตเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงอวัยวะเพศเราได้ดีขึ้นนะครับเหมือนกับเราออกกำลังกายกระเจียวเรานั่นเองนะครับนะการคลึงการนวดให้มันมีการแข็งตัวนะครับหดตัวอยู่เรื่อยๆนะครับมันจะทำให้ขนาดอวัยวะเพศเราขยายขึ้นนิดหน่อยนะครับไม่ใช่เยอะนะครับนะถึงขนาดว่าเขามีหลอดสูญญากาศขายนะครับเวลาเราไปพบแพทย์หรือว่าไปหาหมอนะครับที่ทำการรักษาเกี่ยวกับขนาดอวัยวะเพศเล็กเนี่ยเขาจะให้หลอดสูญญากาศมานะครับเพื่อทำการปั๊มนะครับให้อวัยวะเพศเรามีการขยายตัวนะครับให้เลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงมันก็จะเพิ่มขนาดได้บ้างนิดหน่อยมันไม่เหมือนการฉีดนะครับนะแต่มันจะทำให้ขนาดเราเพิ่มขึ้นมาบ้างแค่นั้นเองนะครับดังนั้นน้ำมันจิ้งเหลนในตำนานที่ผมพูดถึง มันก็เข้าหลักการเดียวกันนั่นแหละครับนะตัวน้ำมันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของการขยายตัวหรือว่าเพิ่มขนาดแต่ตัวน้ำมันเป็นการหล่อลื่นเป็นการนะครับลดการเสียดสีลดผิวสัมผัสนะครับทำให้นะครับมันละมุนในการจับขึ้นเวลาเราคลึงเรานวดนะครับมันก็จะลื่นมือนะครับนี่ก็คือน้ำมันจิ้งเหลนนะครับน้ำมันในตำนานนั่นเองโดยหลักการแล้วตัวน้ำมันไม่ได้ทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่วิธีการนวดวิธีการคลึงต่างหากนะครับที่ทำให้อวัยวะเพศเราใหญ่ขึ้นเราไปจับมันบ่อยๆเราไปคลึงมันบ่อยๆนะครับกล้ามเนื้อหรือว่าหลอดเลือดบริเวณนั้นนะครับได้รับการกระตุ้นมันก็จะทำให้ใหญ่ขึ้นมาบ้างนิดๆหน่อยๆนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการเพิ่มขนาดท่านชายนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันนะครับตัวผมเองก็ไม่ได้รู้มากขนาดนั้นแต่ผมก็พอเคยเห็นมาบ้างก็นำมาแชร์นำมาบอกนำมาเล่านะครับถือว่าช่องผมนะครับเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะเข้ามารับชมรับฟังนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเช่นเคยนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าลืมไปกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง ฮัลโหลเทส ขอบคุณครับผม